ครับ
ประเด็นเรื่องของการเมืองก็ว่ากันไปส่วนหนึ่งแต่ประเด็นเรื่องของสังคมที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราตั้งคำถามไปที่กลุ่มทะลุวัง
อืม
แกนนำเยาวชนม็อบ3นิ้วไม่ว่าจะเป็นบุ้งไม่ว่าจะเป็นหยกพฤติกรรมที่เกิดขึ้นรวมไปถึงพรรคก้าวไกลที่ก่อนหน้านี้คุณเคยเอาสิทธิ์ของการที่เป็นสสไปประกันตัวกลุ่มเด็กเหล่านี้พฤติกรรมแบบนี้มันมีเกิดขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้ยังไม่หยุดการปีนรั้วโรงเรียนก็เกิดขึ้น
ฮะ อืม
นะการเข้าไปบุกทำลายเจ้าหน้าที่ก็เกิดขึ้นบ่อยด้วยใช้คำว่าพวกหนูเป็นเยาวชนพวกหนูต้องการใช้สิทธิเสรีภาพของตัวเองเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของตัวเองไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่ทุกครั้งพฤติกรรมทุกครั้งที่ผ่านมาไม่มีใครเคยพูดเลยว่าเด็กเหล่านี้กระทำละเมิดสิทธิคนอื่นขนาดไหนล่าสุดนี้ต้องใช้คำว่าเหิมเกริมหนักมากขึ้น
ครับ
บุกไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้แล้วก็พฤติการคือตัวเองเนี่ยต้องการที่จะไปให้กำลังใจนะกลุ่มการนำเยาวชน3นี้เมื่อวานนี้อดีตสามเณรโฟกฟองที่ถูกศาลตัดสินเจ้าตัวบอกว่าหนูแค่จะเข้าไปหาเพื่อนจะไปให้กำลังใจ
ครับ อืม ครับ
และปีนทำไม
คือ ต้องไปดูคลิปเมื่อวานก่อนที่ตอนเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ ต้องไปดูตอนนั้นก่อนที่เข้าไปเตะเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะทีมงานเปิดคลิปนั้นมาก่อน
จ้ะ ใช่
นี่ฮะ
นี่คือเหตุการณ์ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะ
ให้ดูประตูข้างหลังครับให้ดูประตูข้างหลังนะครับ
ค่ะ
ประตูเปิดโล่งเลย
เห็นประตูก่อน
นี่
อืม อืม
นี่ฮะ เป็นไงพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยศาลเขาก็ออกมาชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าคลิปนี้เผยแพร่ไปเนี่ยดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะไปทำร้าย
ครับ ฮะ
บุ้งเขา
ค่ะ
นะฮะศาลเขาชี้แจงเรื่องนี้ยังไงครับน้องมวยครับ
เขาบอกว่าคือกรณีแบบนี้นะให้ดูถึงพฤติการถึงเหตุการณ์ก่อนคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยศาลอาญากรุงเทพใต้หนึ่งเลยนะคะประตูรั้วไม่ได้ปิดเหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นและในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการได้เป็นปกติปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสังเกตเห็นว่าเอ้ยมันมีกลุ่มคนอยู่4คนเนี่ยพยายามที่จะปีนรั้วเข้ามาก็พยายามจะพูดคุยแล้วแต่ทั้ง4คนนี้เข้าไปกระชากคอเสื้อเจ้าพนักงานตำรวจของศาลเดินทางเข้าไปด่าทอเข้าไปชี้หน้าเข้าไปกระชากคอเสื้อต่างๆเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะใช้วิธีการในการพูดแล้วก็ปรามตามยุทธวิธีหลายครั้งขณะเดียวกันกลุ่มคนเหล่านี้ก็ยังเข้าไปเตะเข้าไปผลักอก ทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยจำเป็นต้องใช้กระบองขู่แต่4คนนี้ก็ไม่หยุดอยู่ดีจนสุดท้ายเนี่ยต้องมีการใช้วิธีคือใช้กระบองตีเพื่อการเป็นการระงับเหตุ
ครับ
ขณะเดียวกันทางศาลเนี่ยออกมาชี้แจงบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจศาลเนี่ยเขาดำเนินการไปเนี่ยตามกฎหมายตามหลักสากล
ฮะ
และถ้าไปดูกล้องวงจรปิดที่จับได้แบบนี้เนี่ยก็เห็นชัดเจนว่า ประตูไม่ได้ปิดคุณจะปีนมาทำไมพฤติการการเข้าไปชี้หน้าเข้าไปด่าทอเจ้าหน้าที่เขาก็ห้ามปรามเขาก็พยายามจะพูดแล้ว
ครับ คือตัวหยกเองเนี่ยนะเมื่อวานนี้เขาก็โพสต์ข้อความบน Facebook นะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่ต้นเขาบอกแบบนี้นะเขาบอกว่าที่หนูปีนนั้นเป็นเพียงหน้าต่างคุยกันขณะที่คุยกันอยู่ก็มีตำรวจศาลมา
ค่ะ
เขาได้ขู่แจ้งละเมิดอำนาจศาลกับหนูด้วยนิสัยหนู
ค่ะ
ที่ไม่ชอบไม่ต้องการให้ใครมาขู่จึงได้พูดตอบโต้ไปด้วยถ้อยคำประมาณว่าไม่ต้องขู่อยากแจ้งแจ้งเลยถ้าจะฟ้องฟ้องเลยจากนั้นเขาจึงมาจับตัวเราพี่บุ้งซึ่งอยู่บริเวณนอกรั้วพยายามที่จะกั้นเขาจากนั้นเรื่องก็ชุลมุนตำรวจศาลคนนั้นไม่ยอมบอกชื่อสุดท้ายขอฝากถึงสำนักงานศาลยุติธรรมคุณจะปิดปากกายังไงก็ได้แต่คุณจะปิดความจริงไม่ได้หรอกเพราะทุกอย่างที่เผยแพร่ถ้าเป็นธรรมกับทุกคนต้องเป็นคลิปตั้งแต่ในศาลครบทั้งเหตุการณ์
อันนี้คือ
ก็เลยมีคนเอาคลิปมาให้ดูเลย
ใช่
ทีนี้เนี่ยก็มีคลิปไงวงจรปิดเลยฮะ
ค่ะคือทีมข่าว TOP NEWS ของเราเนี่ยไปประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจศาลและปรากฏว่ามันมีคลิปจากกล้องวงจรปิดเห็นแบบนี้บันทึกภาพนะตั้งแต่บริเวณรั้วด้านข้างศาลอาญากรุงเทพใต้แล้วก็จับภาพได้ว่า เนี่ยคือหยกพยายามจะปีนเข้าไปบริเวณข้างศาลมีบุ้งแล้วก็มีกลุ่มทะลุวัง คือถ้าเกิดพฤติการเนี่ยมันเห็นชัดเจนอยู่แล้วคุณไม่ได้พยายามที่จะเข้าไปพูดคุยหรอกเนี่ยเห็นภาพชัดๆ
ฮะ
คือหนึ่งถามว่าทำไมคุณต้องปีน
ใช่
สร้างคอนเทนต์เหรอ
และประตูรั้วมันก็เปิดอยู่แบบนี้
คือมาอีกนิดเดียวก็ประตูรั้วเขาเปิดอยู่อะ
นี่ คืออย่างนี้คุณผู้ชมแชร์ภาพนี้ไว้
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาปีนกำแพงปีนรั้วเหล็กนั่นน่ะเพื่อจะไปพูดคุยกับเพื่อนคุณผู้ชมฟังผมนะ ศาลเนี่ยอยู่บนถนนเจริญกรุง
ค่ะ
ครับ
นะครับซอยเจริญกรุง63เนี่ยคือซอยข้างศาลแต่ประตูจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมเนี่ยไปกินข้าวมันไก่แถวนั้นบ่อยมี2ร้านชื่อเม้งข้าวมันไก่กับซุยเฮง
ครับ ครับ
ค่ะ
ศาลเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับสะพานปลาและวัดสุดโรงเรียนวัดสุทธินี่เอาถ้าจะเถียงก็เถียงมาเพราะมันแถวบ้านผม
ค่ะ
ครับ
คุกใต้ถุนศาลเนี่ย ที่เขาบอกอะไม่ได้อยู่ตรงนี้
อยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลัง
คุณผู้ชมนี่คุณวิ่งตามซอยเจริญกรุง63เข้าไป
ครับ
เลี้ยวขวา แล้วคุกจะอยู่ด้านนั้น ถนนรอบศาลเป็นตัวยูครับแล้วมาออกถนนเจริญกรุง
ใช่ครับ ครับ
ที่ผมรู้ก็เพราะว่าผมเคยผ่านบ่อย
ค่ะ
แล้วผมเคยเห็นว่าเวลาคนที่ถูกตัดสินจำคุกหรืออะไรก็ตามที่มารอประกันเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นจุดที่ปีนเนี่ยไม่ใช่เลยคุณไม่ต้องอ้างเอิงอะไรแต่คุณปีนคุณก็ผิดอยู่แล้ว
ครับ คือจุดที่ปีนตรงนั้นเป็นอะไรรู้ไหม ทางขึ้นตึกจอดรถ
ทางขึ้นลานจอดรถนั่นไง
ถูกต้องเพราะผมไปศาลที่มา2
ทางลานนั่นน่ะ
รอบแล้ว
นั่นไงเห็นไหมคือสรุปทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ครับ
ความจริงที่ว่าก็คือนี่ไม่ต้องเข้าใครออกใครนะหนึ่งมีการปีนกำแพงรั้วเหล็กจริง
ครับ
ใช่
สองจุดที่ปีนไม่ใช่จุดที่จะต้องไปตะโกนพูดคุยกับสามเณรโฟกเลย
ครับ
พูดคุยไม่ได้เพราะว่าต่อให้คุณเดินเข้าไปดีๆอ้อมไปอยู่ที่ประตูคุกใต้ถุนศาล
อืม ค่ะ
ครับ
คุณก็ยังต้องไปแสดงเจตจำนงกับเจ้าหน้าที่ว่าคุณจะคุยกับผู้ต้องขังหรือผู้ที่ได้รับโทษคนนี้
ครับ
และสาม คุณปีนเข้าไปเสร็จแล้วคุณเข้าไปเตะเจ้าหน้าที่ก่อน
อืม
ชัดๆเลย
ใช่
คุณที่ชื่อบุ้งนี่แหละต่อให้คุณจะทะลุวังทะลุแก๊สทะลุถุงยางหรือทะลุอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
แต่คุณน่ะยังไม่ทะลุกะลาตัวเองเลยพยายามที่จะทำกะลามันหลอกคนเอาไว้ว่าอุ้ยดิฉันเป็นเด็กดิฉันเป็นเยาวชนดิฉันดูแลเด็กไอ้พวกเนี้ยมันมาทำร้ายดิฉันนี่มีเขียนแถลงการด้วยนะ
เออ ก็คือ
ครับ
หาว่าเจ้าหน้าที่ไปบีบหน้าอกเขา
บุ้งอะ ใช่
แม่เจ้าตรงไหนเหรอ
คือตัวเองเนี่ยพยายามจะบอกว่านี่ฉันโดนกระทำนะเจ้าหน้าที่พยายามจะแบบว่าตีฉันใช้กระบองตีฉันก่อนฉันแค่จะมาให้กำลังใจเพื่อนแค่นั้นเองแต่ภาพแบบมุมนึงมันชัดเจนอยู่แล้วคุณชี้หน้าเขาคุณเข้าไปทำร้ายเขา
เขาคุณเตะเขาอะ
คุณเตะเขา
เตะเขาเนี่ยเขาบอกแล้วเขาบอกนะตอนที่คุณเตะเนี่ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะคุณไม่ฟังคุณยังเดินพยายามที่จะสาวหมัดใส่เขาเขาก็ป้องกันตัว
แล้วเป็นอะไรไม่รู้ชอบพูดว่าอย่ามาจับตัวหนูนะอย่ามาจับตัวหนูนะทุกทีเลยซึ่งไม่มีใครเขาไปจับตัวคุณเลย
ฮะ ผมเห็นแต่ตำรวจถอยแล้วก็เอามือยันประมาณว่ามึงอะอย่าเข้ามานะ
นี่ไงเขาบอกอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ เนี่ยฮะ
เอา งั้น
สุดท้ายนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจของศาลก็ต้องไปแจ้งความนะต้องไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษก่อนเพื่อที่จะดำเนินคดีกับกลุ่มคนนี้แล้วกลุ่มคนเหล่านี้จะไปดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไปว่ากันตามเรื่องตามราวแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนคือพฤติกรรมพฤติการของกลุ่มคนเหล่านี้มันมีพฤติการแบบนี้มาโดยตลอดแล้วก็อ้างเรื่องของสิทธิ์ของฉันอย่ามาละเมิดสิทธิ์ฉันนะฉันต้องการใช้พื้นที่ของฉันนี่แหละแต่วันนี้คุณละเมิดสิทธิคนอื่นทำร้ายร่างกายคนอื่นไม่พูดถึงประเด็นเรื่องนี้บ้างเลย
ฮะ นะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่เราคงจะต้องคิดกันใหม่ละ
ครับ
ว่าถ้าสื่อมวลชนรายใด
ค่ะ
คุณนำเสนอเพียงแค่ มุมของผู้ก่อเหตุมุมของผู้ที่กล้องวงจรปิดได้เห็นชัดๆแล้วว่าเขาเป็นคนเข้าไปหาเรื่องและทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ผมว่าถึงเวลาแล้วนะที่องค์กรควบคุมสื่อจะต้องเข้าไปดูแลแล้วนะ
ครับ
นะฮะอ่ะ เราจะเอาไงกันต่อดี
มีนี่ไง
อะไรคะ
พี่รอยตุ
อ๋อ
อ๋อใช่ขออภัยเมื่อสัก45นาทีที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
พี่รอยตุนพดลพรหมภาสิทธิ์
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าน่ารักมากน้องม้วยพี่รอยตุไปไหน
เอาไป
นี่นำไก่ย่างส้มตำสารพัดอาหารอีสานรสเด็ดจากร้านไบรท์
ครับ
แซ่บไบรท์ขนใส่รถมาให้พี่ๆที่หน่วยรักษาความปลอดภัยของศาลอาญากรุงเทพใต้
อ๋อ โอ้ยนี่ไปให้กำลังใจ
นี่
ไปให้กำลังใจ
ด้วย
คุณสถาพรต้องอิจฉาแน่นอนเดี๋ยวก่อนมีอาหารปักใต้แกงไตปลาแกงเหลืองมาให้พี่ที่เป็นคนใต้ด้วย
คือแต่ผมจะบอกนะ
เอาหรือว่า ยังไงคะ
ฝั่งตรงข้ามศาลอาญาใต้เนี่ยนะ ร้านอาหารใต้อร่อยมาก
ได้
แน่
หมายถึงฝั่งเจริญกรุงหรือฝั่งในซอยในซอย
ตรงข้ามที่บุ้งปีนเมื่อกี้ที่หยก
ในซอย
ค่ะ
เห็นไหม
ทำไมพวกพี่ๆไปที่ศาลกันบ่อยจังเลยคะ
ไม่ใช่ไปศาลบ่อยจ้ามันอยู่แถวบ้านจ้า
อ๋อ
ไม่ ผมจะโดนคดีครับ
แหมมวยเธอก็ให้พรดีจังดีจังเลยอ่ะนี่พี่ลอยตู้บอกว่ารอดูทาง TOP NEWS
ครับ
TOP NEWS จัดการให้นี่สดที่สุดแล้วท็อปข่าวเที่ย
อ๋อ ใช่แล้วขอบคุณพี่รอยตูด้วยที่แบบไปให้กำลังใจพี่ๆเจ้าหน้าที่ศาลด้วยนะ
ง
ครับ
นะฮะ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ประเด็นเรื่องของพรรคก้าวไกลเนี่ยไหนก็พูดถึงว่าก่อนหน้านี้คุณเคยใช้สิทธิ์ใช้เสียงจะยกมือในสภาจะใช้สิทธิ์ประกันตัวกลุ่มแกนนำม็อบ3นิ้วแล้วเนี่ยประเด็นเรื่องของพรรคคุณเองในการตรวจสอบจริยธรรมหลายคนไปยื่นไปตรวจสอบนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามประเด็นเรื่องนี้กันค่ะ